ครับ ขอกราบสวัสดีนะครับ แฟนเพจของพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้พี่จ่าจะมาแนะนำนะครับ กับเมนูที่อยู่ตรงหน้านะครับ โอ้ เห็นแล้วตกใจนะครับ นึ่งปลานวลจันทร์นะครับ เบิ่งครับ 5 กิโลนะครับเด้อ นะครับ นึ่งใส่ซึงนี่ต้องแยกนะครับ เพราะบ่มีซึงใหญ่ เห็นบ่ครับ ส่วนหางนะครับ แล้วก็นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับ นึ่งปลานวลจันทร์นะครับ แหม นี่คือส่วนหัวครับ โอ้โห ตกใจนะครับ สุดยอดคักขนาดครับ เมนูมื้อนี้ แล้วก็ที่นี่นะครับ นี่ครับ นึ่งเห็ดพร้อมนะครับ แล้วก็แจ่วนะครับ โอ้โห สุดยอด แจ่วปลาแดกนะครับ ที่สำคัญครับ อาหารประจำเผ่าขาดบ่ได้ครับ ข้าวเหนียวนะครับ ต่อไปก็เห็นไหมครับ ดับคาวด้วยนะครับ บักสีดากับบักม่วงมันนะครับ เอ้า บ่เว้าหลายยายห่างครับ พี่จ่าพาจวด จวดกันเลยครับ จวดกันเลย โอ้โห สุดยอดมากนะครับ เบิ่งดูครับ โอ้ย โอ้ย ไข่นะครับ จิ้มแจ่ว นะครับ ปลามันตัวใหญ่ หนังมันสิหยาบจักหน่อยนะครับเด้อ นะครับ สุดยอดขนาดครับ นะครับ นึ่งนี่ใช้เวลาประมาณเกือบเป็นเดือนครับ ตัวสิสุกมันตัวใหญ่ <laughs> พี่จ่าจะมันขี้โม้ เห็นไหมครับ แจ่ว ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวของแท้นะครับ แล้วจ้ำแจ่วด้วยบัดนี้ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วนะครับ ใส่นึ่งเห็ดเนาะ เอากินไปนะครับ นึ่งเห็ดนี่ก็ อื้อหือ หนังมันหยาบจักหน่อย กินทุกส่วนนะครับ ร่างกายของปลาก็ระวังก้างนะครับเด้อ ก้างปลาตัวใหญ่กับก้างใหญ่เด้อครับ นะครับ ครับ ข้าวเหนียว อื้อหือ สุดยอดขนาดนะครับ สุดยอดขนาดมื้อนี้นะครับ ปลามันตัวใหญ่นะครับเด้อ เฮาก็ต้องหาเลือกหม่องที่มันเหมาะสมกินนะครับ ไปหยิบถืกหม่องก้างใหญ่นี่คาคอตายเด้อครับ นะครับ ต้องหาเบิ่งนะครับ พุ้นล่ะ เนื้อมันกับข้างในบ่แม่นว่าหยาบเด้อครับ หยาบแต่หนังข้างนอก แต่เนื้อในนี่นิ่มขนาดนะครับ กินกับลูกกับหลานนี่ โอ้ คือสิมีแฮงคักเนาะครับเนาะ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ นะครับ กินผู้เดียว ที่นี่แก้มมันนะครับ ใต้คางมัน กินทุกส่วนทุกร่างกายของปลานะครับ มันจะทำให้มีประโยชน์นะครับ แจ่วกับเผ็ดแน่อยู่นะครับเนาะ นี่ครับ สุดยอดขนาด นี่ครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ผักสลัดเนี่ยเฮาก็กินได้นะครับ ผักทุกผักนะครับ กินได้ครับ ประกอบกับเนื้อปลา หนังมันหยาบ เฮากับ เห็นบ่ครับ เฮาก็เลาะเอาเนื้อมัน เนี่ย หนังเฮาก็ฉีกออกนะครับเนาะ หนังเฮาก็ฉีกออกนะครับ เพราะว่าเฮาก็มาระวังก้าง แจ่วน้ำปลาแดกนะครับ นะครับ ส่วนไข่เห็นไหมครับ สุดยอดคักขนาด ส่วนไข่ก็มี ไข่ต้องห่อนะครับ ไข่มันใส่ผักนะครับ ใส่นึ่งเห็ดนี่แหละนะครับ ไข่ใส่นึ่งเห็ดนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห แจ่วนะครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะครับ นะครับ กินมาได้สักพักหนึ่งกะเนี่ยครับ ดับคาวด้วยบักสีดากับบักม่วงมัน โอ้ย มันขนาดครับ บักม่วง เห็นไหมครับ แมงวันก็หลาย มันนะครับ บักม่วงมันครับ วางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จวดต่อเลยครับ จวดต่อเลย จิ้มแจ่ว แจ่วก็แซ่บคักขนาดนี้ครับ แต่เผ็ด เบิ่งครับ ความใหญ่ของปลา สุดยอดขนาดนะครับ อยากให้เบิ่งอีกรอบนะครับ เห็นบ่ครับ ไข่หลายคักขนาดครับ นี่เฮาพลิกนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ต้มเปื่อยนะครับ นี่เห็นบ่ครับ เวลาผมยกขึ้นนี่ มันสิหลุดจากมือเลย เพราะว่าต้มเปื่อยคักนะครับ บ่แม่นว่าต้มบ่เปื่อยเด้อนะครับ มา ค่อยๆ ไปนะครับ ขออนุญาตใส่มือเด้อนะครับ กินผู้เดียวนะครับ นี่ ค่อยๆ ไป โอ้ สุดยอดขนาดนะครับ นะครับ ฝากถึงแฟนเพจนะครับ ของพี่จ่าพากินพาเที่ยวสุคนนะครับเด้อ ไผเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลาน อีสานบ้านเฮา เมนู เห็นปะครับ ปลานวลจันทร์ โตบักใหญ่ หนัก 5 กิโล มานึ่งสู่พี่น้องกิน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกคนครับ